สวัสดีค่ะ อยู่กับนิวตี้นะคะ ในรายการ Miss Me Mouse รายการที่จะนำเสนอทุกเรื่องราวพร้อมรวบรวมทุกคำตอบส่งตรงถึงบ้านคุณ ทางช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ แฟชั่นก็ได้เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคะ แต่สิ่งหนึ่งค่ะละครย้อนยุคของเมืองไทยค่ะ ยังคงเป็นที่นิยมเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสวยความงามทางด้านเสื้อผ้านะคะ ความพิถีพิถันนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาไปดูเหล่าดารานะคะ ที่ใส่ชุดไทยนะคะ มาดูกันว่าพวกเขาจะสวยหล่อเหมือนพระนางในวรรณคดีแค่ไหนค่ะ มาเริ่มจากเคนภูมิภูมิและแต้วธนพรค่ะ จากละครเรื่องนาคีทางค่าย Act Art Generation จำกัดนะคะ ของผู้จัดฝีมือดีอย่างคุณแดงธัญญาค่ะกำกับการแสดงโดยคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์นะคะ ที่ออกอากาศทางช่อง 3 กำลังพุ่งทะยานไม่หยุดค่ะ ถือเป็นละครที่เปิดตัวเรตติ้งสูงที่สุดของช่อง 3 ในปีนี้เลยค่ะ เชื่อได้ว่าใครที่ชมละครเรื่องนี้นะคะ ก็คงชื่นชอบชุดเป็นธรรมดาค่ะ ต่อกันด้วยหมากปริญและแพทริเซียพันชนก จากละครเรื่องบ่วงอธิษฐาน ถือเป็นละครฟอร์มใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง จากค่ายเวฟทีวีโดยผู้จัดคนสวยคุณตู่ปิยวดี มาลีนนท์โดยได้ผู้จัดมากฝีมืออย่างคุณสำรวย รักชาติ และบทประพันธ์จากทักษิณา ส่วนละครด้านเพลิงพระนางก็ได้นักแสดงตัวแม่อย่างอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ และคุณยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่ม เสริมด้วยเปรี้ยว ทัศนียา และทิสาวิริทิสา เพียงได้ on air เพลิงพระนางก็กลายเป็นละครเรตติ้งอันดับหนึ่งของประเทศไทยและเอเชีย ดาราดาวค้างฟ้าระดับแถวหน้าของประเทศไทยนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ยกยอ ถึงการรอคอยการกลับมาของอ้ำพัชราภาในครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่กันทั่วหน้าค่ะ ส่วนบุพเพสันนิวาสก็ได้โป๊ปธนวัฒน์และเบลล่าลานี แสดงนำในเรื่องนี้ค่ะ อลังการงานสร้างสุดๆ กับเครื่องแต่งกายของนักแสดงแต่ละคนนะคะ โดยเฉพาะเบลล่าค่ะ ที่ใส่ชุดไทยแล้วดูสะดุดตาสง่างามมากๆ บอกได้เลยว่าสวยเป๊ะปังมากค่ะ ขณะที่นุ่นวรนุชและป้องณวัฒน์ในละครเรื่องพิศวาสกระแสตอบรับกระหึ่มโซเชียลเลยทีเดียวค่ะสำหรับละครเรื่องพิศวาสที่งานนี้ทำให้ทุกคนที่รอคอยไม่ผิดหวังเลยทีเดียว ด้วยบทที่ลงตัวของพระนางที่ไม่ธรรมดาทำให้ละครเรื่องพิศวาสกวาดเรตติ้งไปครองใจคนไทยค่ะ ได้เห็นพระนางใส่ชุดไทยแบบนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่าชุดประจำชาติของเรานะคะ ไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ